ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนป สี่ทับหนึ่งแล้วก็สี่ทับสองทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์แรกเลยนะคะ ที่โรงเรียนของเรานะคะ เปิดเทอมภาคเรียนที่สองปีการศึกษาหกสี่นี้นะคะ สำหรับ นักเรียนชั้นป สี่นะคะ ก็คือเราจะเรียนเรื่องใหม่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอวัสดุและสสารนะคะ ส่วนการจัดการการสอนนะคะ นักเรียนนักเรียนก็คอยฟังจาก ในกลุ่มไลน์ของห้องนะคะ ว่าคุณครูประจำชั้นจะแจ้งนักเรียนว่าให้มาเรียน ที่โรงเรียนได้วันไหนนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะให้นักเรียนตั้งใจเรียนในออนไลน์ก่อนนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็น on hand ที่คุณครูแจกใบงานไปนะคะ ก็ให้นักเรียนรับผิดชอบทำนะคะลูก อ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ชั่วโมงแรกของภาคเรียนที่สองปีการศึกษาหกสี่นี้ คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องเรื่องใหม่ก็คือเรื่องวัสดุและสสารนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ ก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะลูกต้องตั้งใจฟังดีๆนะลูกอ่ะ ทีนี้ครูจะคุณครูจะให้ความรู้ก่อนนะคะ นักเรียนอ่ะนักเรียนมาดูว่า อ่าวัสดุเนี่ยมันจะมี สมบัติอยู่หลายประเภทเลย แต่วันนี้นะคะคุณครูจะสอนนักเรียนอยู่แค่สองประเภทเท่านั้นก็คือความแข็งกับความยืดหยุ่นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความแข็งก่อน ความแข็งของวัสดุคืออะไร นะคะคำตอบก็คือ คือความต้านทานของวัสดุต่อการเกิดรอยจากการถูกขูดขีด แล้วก็กด ตัดเจาะหรือเสียดสีที่พื้นที่ผิวของวัสดุนะคะ อ่าต่อไป มาดูการเปรียบเทียบความแข็งของวัสดุ นะก็จะมีแก้วน้ำเหรียญบาทแล้วก็แผ่นพลาสติกอ่ะ การทดสอบความแข็งของวัสดุโดยการนำเอาวัสดุสองอย่างมาขูดขีดกันนะคะจากภาพนี้ อ่ะ วัสดุที่มีความแข็งน้อยที่สุดก็คือนะคะเห็นไหม อันที่สามนี้ก็คือเป็นแผ่น พลาสติกนะคะเพราะว่าเอาเหรียญบาทนะคะไปขูดแล้วแผ่นพลาสติกก็จะเกิดรอย ส่วนเอาเหรียญบาทไปขูดแก้วน้ำแก้วน้ำก็ไม่เกิดรอยนะคะก็แสดงว่า แก้วน้ำ มีความแข็งมาอันดับหนึ่งนะคะอันนี้นะคะครูจะเรียงให้นักเรียนดูเลยว่าหนึ่งแก้วน้ำสองเหรียญบาทสาม อ่าแผ่นพลาสติก นี่เป็นการเปรียบเทียบความแข็งของวัสดุเห็นไหมคะครูย้อนกลับมาหน้าแรกใหม่ เห็นไหมคะความแข็งของวัสดุคืออะไรคือความต้านทานของวัสดุต่อการเกิดรอยจากการขูดขีดหรือกดหรือเจาะหรือเสียดสีที่พื้นผิวของวัสดุนะคะ ยากไหมคะอ่าไม่ยากเนี่ยค่ะเห็นไหมคะครูได้นำเอาวัสดุทั้งสามอย่างเนี่ยมาเปรียบเทียบให้นักเรียนดูแล้วนะโดยใช้เหรียญบาทไปขูด อ่าเหรียญบาทเนี่ย ไปขูดแล้วทำให้ภาพนี้คือแผ่นพลาสติกเกิดรอย ส่วนเหรียญบาทไปขูดแก้วน้ำแก้วน้ำไม่เป็นรอย เพราะฉะนั้นแก้วน้ำก็จะมีความแข็ง อันดับหนึ่งตามด้วยเหรียญบาทแล้วก็ตามด้วยแผ่นพลาสติกนะคะ อ่ะ ทีนี้ภาพนี้เป็นภาพของอ่าเพชร อ่าซึ่งเป็นวัสดุที่มีความแข็งที่สุดนะคะ มีความแข็งอยู่ในระดับสิบนะไม่สามารถมาทำให้เพชรเกิดรอยได้เลย นะคะความแข็งจะมีอยู่สิบระดับเพชรจะแข็งที่สุดก็คือลำดับที่สิบเลยเพชรเนี่ยเขาก็สามารถนำไปใช้ในการตัดกระจกได้ตัดกระจกขาดเลยนะคะนักเรียน อ่ะ ความแข็งก็ประมาณนี้ส่วนต่อต่อไปจะเป็นความยืดหยุ่นทีนี้คุณครูเอาใบนี้มาให้นักเรียนดูก็คือความยืดหยุ่นกับความเหนียวมันจะมีความใกล้เคียงกันมากนักเรียนต้องมาแยกแยะก่อนนะคะ วัสดุที่มีความยืดหยุ่นเป็นยังไงก็คือ เมื่อหยุดแรงกระทำจะสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ ถ้าเป็นวัสดุที่มีความเหนียวก็คือเมื่อหยุดแรงกระทำจะไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ ถ้าครูพูดแบบนี้นักเรียนก็นึกภาพ ถึงฟองน้ำถ้าเราออกแรงบีบมันก็จะ พอเราปล่อยมันก็จะกลับสู่สภาพเดิมได้ก็คือฟองน้ำมีอะไรอีกคะที่เป็นความยืดหยุ่นสปริงอย่างเงี้ยค่ะฟองน้ำสปริงอ่าแต่ถ้าเป็นความเหนียวก็เช่นพวกเชือก พวก เส้นเอ็นอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ชื่ออ่าเส้นด้ายแบบนี้จะไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้นะคะ ทีนี้คุณครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำแต่ว่าคุณครูก็จะอธิบายไปเลย นะคะให้นักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็ทำตามที่คุณครูสอนนะ ใบงานที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า อ่ามันก็เป็นเรื่องความแข็งและสภาพยืดหยุ่นของวัสดุซึ่งมันไม่ยากอ่าชั่วโมงแรกนี่จะยังไม่ยากอ่าข้อที่หนึ่งความแข็งของวัสดุคืออะไร อ่าที่ครูบอกมาเมื่อกี้นี้คือเป็นความทนทานต่อการขูดขีดของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำนะคะ สองสภาพยืดหยุ่นของวัสดุเป็นยังไงก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพเมื่อมีแรงมากระทำแล้วสามารถกลับสู่สภาพเดิมเมื่อหยุด ออกแรงกระทำ อันนี้ให้นึกถึงฟองน้ำนะลูกแล้วก็สปริง เห็นไหมอันนี้ก็คือถ้าเราบีบมันก็จะจะไปตามมือเราเลยแต่ถ้าเราปล่อยก็กลับสู่สภาพเดิมได้ ต่อไปนะคะข้อที่สามให้นักเรียนเติมข้อความ ระบุคุณสมบัติของวัสดุต่อไปนี้ ให้ถูกต้อง เขาจะมีตารางมาให้สามช่องช่องที่หนึ่งเป็นวัสดุช่องที่สองเป็นคุณสมบัติช่องที่สามเป็นการนำไปใช้ วัสดุก็จะมีพลาสติกกระดาษ ยาง หนังสัตว์ อิฐหิน โลหะ แก้ว แล้วก็ผ้า อีกอันนึงนะคะ ไม้ ช่องที่สองให้คุณสมบัติมานะคะ พลาสติกมีคุณสมบัติอย่างไร ก็คือมันจะแข็ง นิ่ม แล้วก็ยืดหยุ่น อ่า ส่วนกระดาษแข็ง ยาง แข็ง นิ่ม ยืดหยุ่น หนังสัตว์ นิ่ม ยืดหยุ่น อิฐกับหินแข็งนะคะ อย่างเดียว โลหะ แข็ง ยืดหยุ่น แก้ว แข็ง ผ้า นิ่ม ยืดหยุ่น ไม้ แข็ง นี่เป็นคุณสมบัตินะคะ ส่วนการนำไปใช้ พลาสติกก็มีการนำไปใช้เป็นถุงพลาสติกกล่องใส่อาหาร ตะกร้าขวดพลาสติกโฟม กระดาษก็เอาไปใช้ทำสมุดหนังสือกล่องกระดาษ ยางก็ยางรถยนต์รองเท้าลูกบอลยางลบ หนังสัตว์ก็เป็นเสื้อผ้าได้กระเป๋าได้รองเท้าเบาะรถยนต์ อิฐกับหินก็ไปสร้างบ้านได้นะคะ กำแพงแล้วก็พื้นทางเดิน ส่วนโลหะก็ทำล้อรถยนต์ได้ แก้วน้ำก็ทำเป็นแก้วก็ทำเป็นแก้วน้ำแล้วก็กระจก ส่วนผ้าเสื้อผ้าตุ๊กตา ไม้ก็โต๊ะเก้าอี้แล้วก็พื้นบ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะใบงานนี้ถ้านักเรียนจะเพิ่มเติมได้นะคะลูก นักเรียนไม่จำเป็นต้องเหมือนกับที่ครูสอนไปวันนี้ได้ ตรงการนำไปใช้นี่นะคะทีนี้บางคนยังงงเกี่ยวกับคุณสมบัติของที่มีหลายอย่างตรงนี้นะ ถ้าจะให้แน่ใจเลยนะคะ พลาสติกนี่เป็นมีคุณสมบัติของความแข็ง นิ่มก็นิ่มได้บ้าง ยืดหยุ่นก็พอได้ถ้าเอ่อถ้าเรางอมาแล้วก็สามารถเด้งกลับไปได้นะคะแบบนี้ ส่วนกระดาษก็แข็งเห็นไหมคะ ยาง ยางยืดหยุ่นแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ หนังสัตว์ก็ยืดหยุ่นแน่นอน ส่วนอิฐกับหินนี่แข็งอย่างเดียวเลยนะคะ โลหะ อ่า ถ้าทำให้มันหลอม ทำให้มัน อ่า โลหะบางอย่างที่มันสามารถงอแล้วก็เด้งกลับไปได้ ก็พวก อ่า สปริงใช่ไหมคะ ก็ยืดหยุ่นได้ เห็นไหมคะ แก้วก็มีแต่ความแข็งอย่างเดียว ผ้าก็ ผ้าบางชนิดก็สามารถยืดหยุ่นได้ ส่วนไม้ก็แข็งอย่างเดียว ประมาณนี้นะคะ ตารางนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ใบงานที่สอง ใบงานนี้ก็เกี่ยวกับความแข็งและสภาพยืดหยุ่นของวัสดุเหมือนกัน ให้เราเติมลงไป เขามีมาให้ก็คือแข็ง แข็งและยืดหยุ่น แล้วก็นิ่มและยืดหยุ่น ทีนี้เรามาดูก่อน เราจะใส่อันที่มันแข็งไว้ก่อนนะคะ ที่แข็งนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีหน่อยนะ แข็งก็จะมี อิฐนะคะ แล้วก็มีแก้วกาแฟ มีโต๊ะเก้าอี้ เพชร อ่า นะคะ แค่นี้นะคะ ส่วนแข็งและยืดหยุ่น อ่า จะเปลี่ยนสีหน่อยนะคะ แข็งและยืดหยุ่น อ่า นักเรียนก็มาดูนะคะ ก็จะมี อ่า หลอด ที่ทำมาจากพลาสติก นะคะ มีอะไรอีกไหมคะ อ่า มีลูกฟุตบอล เห็นไหมคะ บาส ลูกบาส ลูกปิงปอง ลูกวอลเลย์บอลต่างๆ นะคะ ยางรถยนต์ อ่า แล้วก็ อันนี้ก็คือฟิล์มติดโทรศัพท์นะคะ แล้วก็สปริง นะคะ อันนี้คือแข็งและยืดหยุ่น ที่เหลือก็จะเป็นนิ่มและยืดหยุ่น อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยนะ อ่ะ ก็จะมี อ่า เสื้อ เห็นไหมคะ ชุดว่ายน้ำ อ่า รองเท้าแตะ เสื้อผ้า แล้วก็หนังที่ใช้มัดผม อ่า ถุง ถุงที่เป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ฟองน้ำ แล้วก็พวกที่ใส่ปลอกปากกานะคะ ที่ทำมาจากยาง เนี่ยค่ะ อันนี้คือคุณสมบัติของวัสดุที่มีความแข็งและก็สภาพยืดหยุ่นของวัสดุ ต่อไปนะคะ ใบงานที่สาม ก็จะเป็นเรื่องเดิมก็คือความแข็งและสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ แต่ว่า อ่ะ เขาจะให้รถมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคัน แล้วก็ให้นักเรียน อ่า เติมลงไปว่าทำมาจากอะไรนะคะ อ่า ทีนี้มาดู ให้นักเรียนระบายสีด้วยนะคะ ให้สวยงาม หาเรียนดูนะคะ อ่า เขาบอกว่าให้นักเรียนบอกคุณสมบัติของวัสดุที่เป็นส่วนประกอบของรถมอเตอร์ไซค์ให้ถูกต้องพร้อมระบายสีให้สวยงาม อ่า มาดูช่องแรก อ่า ชี้ไปที่ตรงนี้นะคะ คืออะไร คือเบาะนั่งค่ะ ทำมาจากหนัง คุณสมบัตินุ่มและยืดหยุ่น เหตุผลที่ใช้เพื่อรองรับการนั่งให้สบายนะคะ ต่อไปเขาก็ชี้ไปที่ตรงแฮนด์นะคะ ที่ใช้ขับรถก็คือส่วนของปลอกแฮนด์จับ ทำมาจากหนังหรือพลาสติก คุณสมบัติก็นุ่มและยืดหยุ่น เหตุผลที่ใช้ก็คือจับได้ถนัดมือแล้วก็กันลื่นได้นะคะ ต่อไปเขาก็ชี้มาที่ เอาตรงไหนก่อนเอ่ย เอาตรงนี้เนาะ อ่า ชี้มาที่ตรงโช้คไหมเอ่ย อ่า ส่วนของสปริงโช้คนะคะ ก็คือทำมาจากโลหะแข็งและก็ยืดหยุ่น เหตุผลที่ใช้ก็คือมันจะรองรับน้ำหนักแล้วก็ไม่ทำให้เสีย เสียทรงของรถนะคะ ต่อไป อ่ะ มาดูตรงท่อไอเสียละกันเนาะ ตรงนี้ อ่า ส่วนของท่อไอเสียทำมาจากโลหะ คุณสมบัติก็จะแข็ง เหตุผลที่ใช้ก็คือทนต่อความร้อนสูงนะคะ อ่า ทีนี้ก็ตรงยางรถยนต์นะคะ ยางรถทำมาจากยาง คุณสมบัติแข็งแล้วก็ยืดหยุ่น ใช้ในการยึดเกาะกับพื้นถนนนะคะ อ่า สุดท้าย ชี้มาที่ อ่า ซี่ของอะไรคะ ซี่ล้อรถนะคะ ซี่ล้อรถนี่ทำมาจากโลหะ ก็จะแข็ง แล้วก็เพื่อรองรับน้ำหนักรถและให้ความแข็งแรง เนี่ยค่ะ เป็นการนำเอาสมบัติทางกายภาพของวัสดุมาใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ตรงนี้เขาก็ยกตัวอย่างรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง แล้วก็ใช้วัสดุหลายอย่าง แล้วก็ให้เหมาะสมกับประเภทของของเขา เช่น เห็นไหมคะ ล้อรถยนต์เนี่ยค่ะ เห็นไหม ถ้าเราไม่ใช้ยาง เราใช้โลหะ เออ ทีนี้เราก็จะวิ่งไม่ ไม่สะดวกละ แล้วก็ อ่า ยางมันมีความยืดหยุ่น แล้วก็เหมาะต่อการ ใช้วิ่งบนถนน ถ้าเรามาใช้โลหะใช้ไม้ อันนี้จะไม่เหมาะสมนะลูก นะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ทีนี้ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ทำใบงาน โดยครูจะส่งไปให้นักเรียน ใครที่สามารถปริ้นได้ก็ปริ้นเลยนะคะลูก แล้วก็ทำในใบงานนี้เลย มีอยู่สามใบนะคะ แต่ถ้านักเรียนทำไม่ได้ยังไง ปริ้นออกมาไม่ได้ก็ทำใส่สมุดนะคะ เพราะว่าครูให้เวลาต้องหนึ่งสัปดาห์เลย ก็คือวันพุธ พุธนี้ใช่ไหมคะ วันนี้ถึงพุธหน้านะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน